สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ มาแล้วเลขกระดิ่งเงินกระดิ่งทองอ๋อมสกาวใจ มาแล้วจ้า เลขกระดิ่งเงินกระดิ่งทอง ที่อ๋อมสกาวใจเลี้ยงไว้เสริมบารมี ซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งตัวแม่สายสลากกินแบ่งสำหรับอ๋อมสกาวใจ ที่ขยันมีเลขเด็ดมาฝากแฟนๆทุกงวดเลย ซึ่งงวดที่ผ่านๆมาอ๋อมสกาวใจมักจะถูกเลขอยู่บ่อยๆ และมีเลขมาฝากแฟนๆ ให้ได้โชคหลายต่อหลายครั้ง โดยที่มีมาจากทั้งงานศิลปะที่น้องจอมทัพวาด หรือจะเป็นเลขที่เกี่ยวข้องกับบ้านและรถของแม่อ๋อม รวมไปถึงเลขจากน้องกระดิ่งเงินกระดิ่งทอง ที่แม่อ๋อมเลี้ยงไว้ใส่โหลแก้วไว้ เชื่อว่าจะเสริมดวงด้านการงานและการเงินนั่นเองค่ะ ซึ่งสำหรับงวดนี้ หนึ่ง พฤศจิกายน สองห้าหกห้า แม่อ๋อมได้เปิดเผยเลขจากน้องกระดิ่งเงินกระดิ่งทอง ที่แม่อ๋อมเลี้ยงไว้ให้แฟนๆได้เห็น และลองไปตามกันดู ซึ่งทุกการลงทุนมีความเสี่ยงนะคะ ต้องลองเลือกกันดูค่ะ ซึ่งเลขที่เห็นได้แก่ ศูนย์ สี่ เก้า ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากมุมข่าว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ